สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้องดูก่อนว่าคุณมีความพร้อมหรือเปล่า ในคลิปนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมอยากให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยนิยามความหมายของคำว่า 1. ผู้ประกอบการ 2. ความเป็นผู้ประกอบการครับอาจารย์เจี๊ยบ ช่วยให้นิยามความหมายของคำว่าผู้ประกอบการหน่อยครับ
ผู้ประกอบการหมายความว่าการที่เราเนี่ยคนคนหนึ่งนะคะเปิด กิจการขึ้นมาแล้วประกอบกิจการอะไรบางอย่างนะคะอย่างเช่นร้านอาหารร้านกาแฟนี่นะคะที่เราเห็นกันโดยทั่วๆไปก็คือการที่เราได้ทำธุรกิจแล้วนั่นเอง
คุณเป็นผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะอาจารย์
ความหมายก็คือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเป็นผู้ประกอบการแล้ว
ใช่ แต่ว่าจะเจ๊งจะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยมั่งมีหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
โอเคหัวข้อที่2ครับความเป็นผู้ประกอบการหมายความว่าไงครับ
ค่ะก็คือการที่เรามีความคิดนะคะแล้ววุฒิภาวะหลายๆอย่างนะคะที่จะทำให้ธุรกิจของเรามันประสบความสำเร็จ
เช่นความเป็นภาวะผู้นำ
เช่น ใช่ค่ะภาวะผู้นำการบริหารความเสี่ยงค่ะ
ความกล้าเสี่ยง
ใช่ค่ะ
โอเค
การที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในธุรกิจค่ะ
โอเคดังนั้นคนที่มีความเป็นผู้ประกอบการอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้ประกอบการก็ได้
ใช่ค่ะอาจารย์
แต่เขามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองกลายเป็นผู้ประกอบการได้เพราะเขามีความเป็นผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะอย่างเช่นหัวหน้าผู้จัดการคือปัจจุบันอาจจะเป็นพนักงานอยู่แต่เขามีความเป็นผู้ประกอบการเขาก็จะมองในหลายๆแง่มุมที่จะ ใน
บริหารเป็นเขาบริหารเป็นเขาก็มีโอกาสที่จะไปทำเป็นผู้ประกอบการได้
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
โอเคผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับมีพี่ของผมท่านหนึ่งนะครับเปิดร้านขายของชำอยู่ เขาเนี่ยมีความเป็นผู้ประกอบการเขานะ เป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วเขาก็มีความเป็นผู้ประกอบการด้วยคืออายุเยอะแล้วมองโลกออกชอบลงทุนชอบเสี่ยง ชอบบริหารคนชอบติดต่อชอบดิว
ค่ะ
ลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าร้านขายของชำของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นร้านใหญ่หรอก ขายของชำนี่พวกอะไรบ้างนะเหล้าบุหรี่ยาสีฟัน
ก็โชห่วยเนาะ
โชห่วยนะโอเคประมาณนั้น
ค่ะ
วันหนึ่งครับเขาไปเจอคนคนหนึ่งมาคนคนนั้นเนี่ยนะครับเขาเนี่ย ไม่มีความเป็นผู้ประกอบการเลยเพราะว่าเขาเป็นลูกจ้างครับ เป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารเป็นเชฟแล้วกัน เป็นลูกจ้างที่เป็นเชฟเนี่ยอยู่มาประมาณ 10-20 ปีทำอาหารเก่งมากเลยแต่เชฟคนนี้นะครับไม่มีความเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ลาออกจากการเป็นเชฟก็คือลาออกจากการเป็นลูกจ้างมา เขาไม่มีความเป็นผู้ประกอบการและเขาไม่ได้เป็นผู้ประกอบการด้วยนะเขาไม่มีทั้งสองอย่างเลยนะไม่เป็นผู้ประกอบการและไม่มีความเป็นผู้ประกอบการด้วยแต่พี่ของผมท่านนี้ที่ขายของชำบอกว่าเฮ้ย คุณมันเก่งว่ะคุณทำอาหารเก่งคุณทำอาหารอร่อยเนี่ยตอนนี้คุณออกมาแล้วใช่ไหม เอางี้ไหมผมมาลงทุนเปิดร้านให้กับคุณผมเช่าที่ให้คุณผมหาโต๊ะหาเก้าอี้ผมเรียกลูกค้าให้คุณแล้วถ้าเกิดคุณขายได้นะคุณค่อยมาจ่ายเงินให้ผมรายเดือนจากกำไรที่คุณเหลืออยู่ แถมถ้าเกิดลูกค้ามากินร้านอาหารคุณเยอะๆแล้วมาสั่งน้ำเครื่องดื่มผมนะผมจะให้เปอร์เซ็นต์กับร้านคุณด้วยในฐานะที่คุณดึงลูกค้ามาซื้อ เครื่องดื่มจากร้านผม พี่ของผมท่านนี้นี่มีความเป็นผู้ประกอบการนะฮะก็บริหารจัดการชอบความเสี่ยงเห็นแล้วคนที่ทำอาหารเก่งกะเอามาปลุกปั้นครับดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารเพราะได้ดอกเบี้ยน้อย อาจารย์เชียบมองยังไงเรื่องนี้
โอ้ดีใจค่ะ <laughs>
เหมาะสมไหม ใครดีใจเชฟดีใจหรือว่าพี่ของผมเขาควรจะต้องดีใจ
ก็ ต้องบอกว่าพี่ของอาจารย์มานพเป็นคนกล้าเสี่ยง
เป็นกล้าเสี่ยงเพราะเขามีความเป็นผู้ประกอบการไง
กล้าเสี่ยง ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ว่าเอ๊ะธุรกิจที่มาลงทุนให้กับคนอื่นนี้มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะเสี่ยงนะคะแต่ดีใจในที่นี้คือเจี๊ยบก็ดีใจแทนเชฟท่านนั้นค่ะที่มีคนมาลงทุนให้แล้ววันนี้เราจะได้เป็นผู้ประกอบการเต็มตัวแล้ว
แต่เขาไม่มีความเป็นผู้ประกอบการนะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ต้องบอกก่อนว่าพอเขามาทำร้านอาหารเขาเป็นผู้ประกอบการแล้วนะ เขาก็ทำแต่อาหารครับเขาไม่สนใจเลยว่าลูกค้าเนี่ย จะเข้ามามากเข้ามาน้อยไม่ดีกับลูกค้าไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้กับลูกน้องบางทีก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างลูกน้องนะที่มาเสิร์ฟอาหารที่มาล้างจานที่มาทำนู่นทำนี่อ่ะคือเขามีการจ้างลูกน้องด้วยไง
ค่ะ
ก็จ่ายเงินไม่ตรงตามเวลา บางครั้งก็ยืมเงินลูกน้องด้วย
<laughs>
บางครั้งอยากเปิดร้านก็เปิดบางครั้งไม่อยากเปิดก็ไม่เปิด
อือฮึ
และก็อีกปัญหาใหญ่ๆของเขาเลยก็คือว่าเขาชอบอยู่แต่หลังร้าน แล้วก็ไม่มองอะไรในเรื่องของความเสี่ยงหรือโอกาสที่จะทำให้ขายของได้เยอะขึ้นอ่ะ
อืม
ก็หวังแต่ให้พี่ของผมเนี่ยหาลูกค้ามาให้เท่านั้นเขามีหน้าที่ทำกับข้าวอย่างเดียวแล้วเด็กเสิร์ฟมาหยิบข้าวจากครัวแล้วไปวาง แล้วก็เด็กเสิร์ฟก็เก็บเงินแค่นั้นเองซึ่งเขาไม่สนใจเรื่องอื่นเลย
อืม อืม
และนอกจากนี้เงินที่ได้มานะครับ เขาก็เอาเงินที่เขาได้มาจากการเป็นร้านอาหารเนี่ยนะ ไปทำอย่างอื่นด้วยที่เขาคิดว่าเขาอยากจะเอาไปใช้ทำ แต่ว่าไอ้เงินตรงนี้บางครั้งก็มีความเสี่ยงได้กลับคืนมาบางครั้งก็ไม่ได้กลับคืนมา แล้วบางวันที่ไม่ได้กลับคืนมาอารมณ์ก็ไม่ดีทำกับข้าวก็ไม่อร่อยแถมเงินที่จะไปซื้อวัตถุดิบในวันถัดไปก็ไม่มีซื้อวัตถุดิบมา แล้วเวลาคนมากินอาหารจะเป็นยังไงครับ
เออไม่มาแล้วสิคะอาจารย์
ของไม่มีอ่ะ
<laughs>
สั่งผัดเผ็ดหมูป่าแต่รอบนี้ไม่มีหมูป่านะมีแต่หมูชิ้น
<laughs>
สั่งปลากับไม่มีปลาหรือสั่งผักบางอย่างก็ไม่มีผักบางอย่างที่ต้องการเพราะว่าอะไรครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นก็เลยไม่มีเงินหมุนเวียนกลับเข้ามาในร้านอาหารทั้งที่จริงๆแล้วร้านอาหารเนี่ยทำอาหารอร่อยและคนเข้าเยอะแต่เนื่องจากว่าไม่รักษาฐานลูกค้าเก่าและไม่เพิ่มหาลูกค้าใหม่
อา อื
แถมเงินดังกล่าวเนี่ยก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นที่ไม่เกิดประโยชน์กับธุรกิจร้านอาหาร
ม
เนื่องจากเขาไม่มีความเป็นผู้ประกอบการไง
อืม ค่ะไม่วางแผนเนาะ
ไม่วางแผนไม่บริหารจัดการไม่ดูแลอื่นๆเลยนอกจากทำอาหารอร่อยอย่างเดียว
ใช่ค่ะไม่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นด้วยนะคะที่เป็นพนักงานอยู่ในร้าน
ฮะ สุดท้ายครับร้านอาหารนี้ก็เปิดมาได้ปีเดียวครับแล้วก็ไม่มีใครมาเข้าร้านอีกเลยเนื่องจากว่าก็พนักงานก็ไม่อยากมาทำงานแล้วเพราะไม่ค่อยได้เงินค่าจ้าง
ค่ะ
ร้านก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างเปิดก็บางทีก็ไม่มีวัตถุดิบไม่มีอาหารตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม
แถมลูกค้าใหม่ก็ไม่เข้ามาและไม่ยอมขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆด้วยหวังว่าลูกค้าจะ walk in เข้ามาทั้งนั้นที่ในช่วงโควิดเนี่ยประชากรที่อยู่แถวนั้นมันก็กลับต่างจังหวัดกันหมด
อื
จำนวนคนก็น้อยลงร้านอาหารก็ขายไม่ดีเหมือนเดิมครับ
ม ใช่ๆแล้วคนก็ไม่ค่อยออกจากร้านเพราะกลัวเชื้อโรคเอ๊ยออกจากบ้านเพราะกลัวเชื้อโรคเนาะตัวเองเนี่ยหากมีความเป็นผู้ประกอบการก็ต้องคิดหาวิธีใหม่ๆเข้ามาในร้านเพื่อให้ร้านเนี่ยยังคงดำรงอยู่รอดต่อไปได้
อ่า อืม อืมใช่ สุดท้ายเรื่องนี้ก็จะบอกว่าเขาเนี่ยมองว่าตัวเองยังเป็นแค่เพียงลูกจ้างอยู่ก็เลยทำงานในลักษณะการเป็นลูกจ้างเหมือนเดิมคือการเป็นลูกจ้างมันก็จะทำงานหน้าเดียวแหละอาจจะมีความเชี่ยวชาญเลยในการทำงานในลักษณะนั้น แต่คุณต้องรู้ว่าการเป็นผู้ประกอบการมันไม่ได้ทำงานหน้าเดียวมันทำงานหลายด้านไม่ว่าจะเป็นงานผลิตงานขายงานการตลาดงานบุคคล งานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยที่มันจะรวมกันขึ้นมาเพื่อให้คุณจะต้องรู้ทุกๆด้าน
อา เป็นงานบริหาร ค่ะ
แต่เมื่อคุณรู้ด้านเดียวคุณก็ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ประกอบการแล้วเพราะว่าการเป็นผู้ประกอบการมันต้องรู้หลายๆด้านเพื่อเอามาหารกิจการให้อยู่รอดได้เพราะคุณจะต้องมีความเป็นผู้ประกอบการกล้าเสี่ยงและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ไหม จากนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ถ้ายังไม่มีความพร้อม
อือฮึ
ก็ยังไม่ควรไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะหรือคนที่คิดจะลงทุนให้คุณก็ต้องตระหนักคิดก่อนอะนะคะว่าบุคคลท่านนั้นที่จะเอามาเป็นผู้ประกอบการเขามีความเป็นผู้ประกอบการด้วยหรือเปล่าเพราะเงินที่ลงทุนไปก็จะไม่ได้กลับคืนค่ะ
อืม โอเค